มาเปิดกล้องแล้ว เดี๋ยว เปิดกล้องเลยเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมไม่ว่าจะ ในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ มือใหม่ <laughs> มือใหม่ทั้งคู่เลย ไม่ว่าน้องซันเป็นตากล้องนะครับผม แล้วก็พ่อซันนะฮะ เช้านี้เราก็อยู่ที่ เอ่อ สระแก้วนะยังไม่ถึงเข้าเขตสระแก้วแล้ว ก็จะไปที่สวนยางนะฮะ จะไปสวนยาง เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ตอนเช้าๆกับบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะฮะ กับการเดินทางครั้งแรก ที่ได้ออกต่างจังหวัด ในรอบ สามสี่ เดือนนะครับผม โดยประมาณนะฮะ เดินทาง ตอนเช้าๆครับพี่น้องเอ้ย ทั้งไทยทั้งลาวแล้ววันนี้ เอาเปิดไฟจักหน่อยเนาะ คันเปิดไฟมันก็บ่เห็นบรรยากาศข้างนอก วิวสวยๆยามมื้อเช้าเนาะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น บรรยากาศอุ้ยฟินมากเลย สุดยอด พาน้องสั้นเข้าสวนยางครับผม ไปหาอาโปย อ่าโอเคคลิป เดี๋ยวพักก่อนเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่สวนยางเลย เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่สวนยางครับผม
กดแล้ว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 
ไหนพ่อหนูไหน อุ้ยสวยจะตายลุงหนูบอกไม่สวยเนี่ย เดี๋ยวกินข้าวไปดิเดี๋ยว กินข้าวไปเลย อันนี้ยังไม่ถ่ายใช่ไหม ถ่ายแล้วเหรอ ดูท้องฟ้าตอน เช้านะครับผม สดใส ดู ฟ้ากำลังเปิด นะ อืม เสียงโคกแคกโคกแคกน้องซันกำลังกินข้าวนะครับผม น้องซันได้อะไรกินลูก
สวัสดีครับ ผมข้าวหมกไก่ครับ
ได้อะไรกิน ข้าวหมกไก่เซเว่นว้าเซเว่นยังมียังมีข้าวหมกไก่ทุกคน ดู อืม ไหนดูดิ อืม หอม หอมห่วยๆเลย อีสานปนกลางนะครับผม โอ้ฟ้าแจ้งจังปาง น้องซันก็กินข้าวครับ เป็นไงลูกอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย แซ่บหลาย
รับประหลาด
<laughs> นะ นะ กลิ่นมันเตะจมูกพ่อเลย <laughs> พ่อเลยอยากเลย อืม ดู ท้องฟ้าตอนเช้าเนี่ย โอ้ย มันสวยแท้เนาะ อืม
ตัวทุกคนจัง
อืม ทั้งพ่อทั้งลูก <laughs> มากินไหม <laughs> ถนนก็ เป็นบางช่วงที่ไม่ดีนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ คือคือคักๆนะครับ ผมมีไม้กันสั่น <laughs> มีแต่ไม้จับกล้องซื่อๆไม้เซลฟี่ครับ อืม นี่ก็ฟ้าเปิดแล้ว เห็นต้นไม้ชัดเจนนะครับเนาะ สุดยอดกับการเดินทางของเช้า ค่ำคืน แล้วก็เช้าของมื้อนี้นะครับ วันที่สิบเก้า ออกมาตั้งแต่เอ่อ ตีสามนะครับ ตีสามครึ่ง ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแยกสาขวัญแล้วนะครับ นี่ครับบรรยากาศการ เดินทาง ของสองพ่อลูกนะครับ บรรยากาศ ท้องนา ทุ่งนานะฮะดู ลุงก็ทำอะไรนู่น ตรงนู้นก็เป็นข้าวโพดนะป่าข้าวโพดเนาะอันนี้ก็ ทงนาน้อยเนาะ ทงนาน้อยสวยๆข้าวกำลังงามเลยเขียวเลย อืม ด้านนี้ก็จะเป็นป่าอ้อยนะครับ หมู มีเขาลูกเล็กๆอยู่ บรรยากาศบ้านทุ่ง ท้องไร่ท้องนาชาวไร่ชาวสวน เฮ้ยเนาะ เจ็ด อืมเห่าต้อนรับเลย ตอนนี้ก็มาถึงสวนยางแล้วเด้อ ดูน้ำดิ อันนี้ก็สวนนี้ก็พี่รัฐเป็นคนตัด น้องก็จะตัดสวนนี้ แบ่งเขตกัน ตัดสวนนี้ นี่ครับ ที่มาเมื่อกี้ทางเข้ามา แล้วก็สวนนี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โน่น ไปพักอยู่ที่โน่น ในสวนยาง ตรงนี้ก็เป็นคลองเด้อ อืม มันก็เห่า <laughs> จำไม่ได้มั้ง ดิก ดิกเอ้ยบรรยากาศชิลๆสบายๆครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้น ก็สายแล้วมา มาเรื่อยๆครับ ไม่ได้รีบเร่งอะไร ทีแรกก็ว่าจะมาตอนมาถึงประมาณสักตีห้าครึ่ง ก็จะไปตลาดเช้าเขาดิน ตลาดชายแดนนะ ตลาดเขาดิน ตลาดชายแดน ไทยเขมร ไปด้านนู้น ไปอีกไกลอยู่ประมาณสักสามสิบกิโลครับ ตกลงแล้วไม่ไปครับ เมื่อก่อนก็จะมาทีไรก็จะไปทุกครั้ง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ ไม่ไปแล้วทางเข้าสวนนะครับ โอ้ย รอดไหมเนี่ย ไปได้ไหมน้อยเนาะ อย่าเด้อ อืม ไปได้ครับ หรือว่าจะติดลมซะแล้ว หน้าฝนไม่ควรเข้ามา เละเลย มีรถเข้ามาเนี่ย ยังสวัสดีครับ <laughs> เจอคนรู้จัก แล้วเราจะไปยังไง เนี่ยครับ อ่ะถอยก่อน อืมให้ดิกมา เมื่อกี้มันเห่าแล้ววิ่งมาดักหน้านะขึ้นไปรอเลยเนี่ยในกระ กระต๊อบน่ะบนกระต๊อบนั่นน่ะ อืม เนี่ยรถไถสองคันที่เขามาตัดหญ้า ที่สวนนะครับ น้องซันก็ยัง หลับอยู่เลย ตื่นได้แล้วลูก ลงได้ไหม หืม เดี๋ยวจะไปจอดตรงไหน โอเคครับผม
ครับ เรากำลังมาหาเห็ดเอาไปแกงกัน อันนี้คือหน้าพ่อ อ่า
ไม่น่าจะได้แล้วแหละ โอ้ยุงกัดลูกเต็มเลย ออกไปเถอะลูก โอ้โห แล้วหนูก็ไม่สะบัดแขนเลยละ
แล้วหนูถือกล้องอยู่เนี่ย
ไม้มือหนึ่งก็นั่นดีลูกโอ้โหไม่ไหวไปไปไป ไม่ไหวครับ ยุงมันเยอะ ขบน้องซันเต็มแขนเลย ไม่ไหวไม่เอาไม่เอาจะเป็นไข้ป่า ไข้เลือดออก ไม่เอาแล้วครับปิดกล้องปิดกล้อง กดอยู่แล้ว
ไอ้ห่า พ่อ ไอ้ห่า โดนเลย อืม โอ้ย อะไรเนี่ย
กล้องอยู่ดูกล้องอยู่ยังไม่ได้บอก ไปดิพูดไปด้วยดิ
พูดไงอะเลอะเนี่ยมาดิ
ไม่เป็นไรก็ถ่ายคลิปไปก่อน อย่าอยู่นิ่งๆเดี๋ยวยุงมันขบ
มาแล้ว
อ่ะเร็วมารีวิวหน่อย
สี่หาแล้ว
เออ
มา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 
ไปทำ
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ว่าแล้วหก
โอ้ย โดนเลย
เจ็ด
โดน อืม
จบเจ็ดแล้วจบแล้ว
ลื่นจริงๆเจอ
ไปหาเราตรงไหน
แหมกูตกใจกับ
ไอ้กี่ถังเนี่ย
อย่ามาท่านแลนไปเหงื่อไง
แบบนุ่น
ดุมที่รักมีป่ะ
นี่กี่ถัง
ถามแกดิ
อันนี้สาม
ถามแกว่าดุมเก่าแกมีไหม
โอ้
ดุมน่ะมีแต่จะมีนั่นป่ะ
สองสามคน
ไอ้
กูว่าแล้วทำไมมัน
อืม
มา
ใช้ไปก่อนเดี๋ยวตัวนี้ไปขึ้น แต่ต้องถอดยางใส่
นั่นเลย มันเป็น
ยุงเยอะยุงเยอะมากเนี่ยไปเดินตรงนู้นอ่ะ
ทำไมไม่ติดยากันยุงกันอ่ะ
ไม่มี
กุญแจอยู่ ในถุงไม่เห็นนะตรงถังน้ำ
ปูเดินเดินเดินไปเดินเดินเท่านี้เลย
เอาไปตั้งไว้ก่อนไป
เนี่ย
ตั้งไว้ขนมไปเนี่ย
เอาตั้งไว้สองจุดเลยนะ
อะไรอะไร
นั่งที่นั่งเล่นหน่อยเด้อไป
น้ำยังไม่ได้เอาผ้าออก เอา
พอมารับผิดชอบด้วยหนูล้มเนี่ย
โอ้ยุงกัดแดงหมด
แทนที่จะหายากันยุง ไม่ก็หาอะไร
พอ หาน้ำมาล้างเลย เร็วๆ เปลี่ยนเกงด้วย อย่าอย่าขำอย่าขำ
เปล่าไปถ่ายคลิปไงทอง
ดูดิเนี่ยให้หนูรีบแล้วหนูก็โดน
พาก่อน
ปิดคลิปยัง
เอามาอีกตอนได้อีกแล้วนี่
อาโปยก็กลับมาแล้วนะเก็บยาง อาโปย อาวันน้องสันก็กลัว กลัวไม่ได้คลิปวิ่งไป เพลิด <laughs> เกือบหงายท้องครับ
มีอึ่งอ่ะ
ล้างยางก็ล้างไม่ดีอึ่งไม่เป็นไรล่ะแค่อึ่งอะ
มีอึ่งตัวใหญ่ไปไปกับหนูหน่อย พี่แก
ไหนดูดิ
มีอึ่งตัวใหญ่ไปกับหนูหน่อย
เนี่ยเลอะ เกือบหงายท้องนะ ไปล้างเลยไปกลัวอะไร
อึ่งตัวใหญ่เลยไปกับหนู
ไป